วิธีเก็บเต็นท์ KIRA นะครับ มันต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับ ลูกค้าส่วนของ flysheet นะครับ1ส่วนนะครับ แล้วก็ส่วนของ inner อีก1ส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนอันดับแรกนะครับ ก่อนเก็บเต็นท์ทุกครั้งนะครับ ก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นของ flysheet นะ ลูกค้าต้องเอาซิปลงให้หมดก่อนนะครับ มันจะพับง่าย ลูกค้าถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะพับยากมาก ถ้าเราไม่ได้เอาซิปลงทุกด้านนะครับ นี่ครับเราต้องเอาซิปลงให้หมดก่อนครับ อันดับแรกเลย นี่ หลังจากที่เราไล่เอาซิปลงทั้งหมดนะครับ เราก็จะมาถอดสมอแล้วก็เอาตัวแป๊กออกนะครับ แป๊ก หลังจากที่เราถอดสมอแล้วก็ตัวแป๊กออกทั้งหมดนะครับ เราก็จะดึงผ้ามันออกมาเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้ ลูกค้าเราก็จะได้ส่วนของ flysheet มาแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราไว้เก็บที่หลังเพราะว่ามันพับยากกว่า เดี๋ยวเราจะไปเก็บตัว inner ก่อนนะครับ เพราะ inner มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันก็ง่ายๆ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราก็พักไว้ก่อน เนี่ยครับลูกค้า inner จะลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเก็บนะครับ ผมก็แนะนำว่านิดนึงก็คือ ไอ้พวกซิปตรงช่องแอร์เนี่ยเราก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะมันจะพับง่าย ถ้ามันเป็นก้อนอย่างนี้มันจะพับยากนะครับลูกค้า แล้วก็จะแนะนำ trick เล็กๆอีก trick หนึ่งนะครับ ก็คือการไล่อากาศนะครับ เราต้องแง้มประตูไว้นิดนึงสำหรับ inner ไม่งั้น เวลาตอนที่เราม้วนไล่อากาศเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมาก มันต้องแง้มไว้นะครับ อย่างนี้ อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราม้วนอะลมมันจะออกทางนี้แหละครับ เพราะเต็นท์มันกันน้ำนะครับ ลูกค้ามันก็กันอากาศออกด้วย เดี๋ยวผมแง้มไว้สองฝั่งเลยนะครับ ลูกค้า นี่ ลักษณะประมาณนี้ ตอนนี้เต็นท์มันยังพับไม่ได้นะครับ มันติดสมอ นี่ติดสมอแบบนี้นะครับ เราก็ดึงออกก่อน ทั้งสี่มุม เก็บยังไงให้ไม่เสียหายด้วยบางทีมันมีจุดที่แบบว่า มันเป็นจุดของ Instant ที่มันแบบว่าเป็นจุดที่ทำให้เต็นท์ตึงอ่ะ ถ้าเราไปพับผิดพับวิธีผิดวิธีอะไรอย่างเงี้ย บางทีตัวข้อต่อหรืออะไรมันจะหักนะครับ แล้วก็ มันจะขาดด้วยนะครับ อ่ะพอเราดึงออกทั้งหมด4ทิศทางแล้วนะครับ ลูกค้านะครับ นี่เป็น trick เล็ก ๆ นะครับ จะให้สังเกตนะครับ ลูกค้า trick เล็ก ๆ นะครับ เต็นท์ KIRA เนี่ยมันจะมีข้อต่อนะครับ2ช่วง คือช่วงให้สังเกตตัวโค้งนี้นะครับ ช่วงที่เหนือตัวโค้งไปเนี่ย เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ ไม่ต้องเก็บก็ได้ แต่ช่วงที่ต่ำกว่าตัวโค้งนี้มาจะมี2ตัวเนี้ย ผมแนะนำให้ลูกค้าดึง ออกนะครับ เพราะเวลาพับเนี่ยมันจะไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป มันจะโอเคกว่านะครับ อันนี้คือเราจริงๆเราจะเดินแกะรอบเต็นท์เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะลดเสาลงมาก่อนก็ได้นะครับ อย่างลักษณะนี้นะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ เราดึงรอไว้เลยนะครับเพราะเวลาพับมันจะง่ายนะครับ ทำทั้ง4ทิศทางเลยนะครับ ลูกค้า อันนี้ก็ดึงออกนะครับ พอเราดึงช่วงล่างออกหมดแล้วนะครับ ลูกค้ากดปุ่มสีส้มนะครับ เสาจะลดลงมา นี่เสาลดลงมา เหมือนกันทั้ง4ทิศทางนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้นะ ถ้าลูกค้าแบบว่า เข้าใจมันอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ กดปุ่มสีส้มครับเสาจะลดลงมาลักษณะนี้ แล้วเราก็จะได้เต็นท์ในลักษณะที่แบบว่าระนาบกับพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีเก็บต่อไปก็คือวิธีการพับแล้วครับ มันก็จะง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลดตัว2ตัวล่างออกนะครับ มันก็จะง่ายแล้ว อันนี้เราก็แค่พับเข้ามานะครับ ลักษณะนี้ทั้ง4มุมเลย ถ้าเราไม่ปลดตัวนี้ลูกค้าบางทีการพับมันจะยากมาก มันจะติดๆนะครับ ปลดก่อนแล้วก็พับอย่างนี้นะครับสี่มุม สี่มุมแบบนี้นี่สำหรับในส่วนของ inner นะครับ แล้วก็วิธีพับง่ายๆของผมเองก็คือจะพอสี่มุมเนี่ยเราก็จะพับให้มันเป็นขนมจีบแบบนี้ เข้ามา นี่ เนี่ยเราเปิดประตูไว้ครับ ลูกค้ามันรีดลมง่ายมากเลย ทั้งสี่มุมก็จะลักษณะนี้ พอเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็พับเสา ตบเข้ามาเลย ลูกค้ามันจะได้ ลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยอันนี้คือ ง่ายแล้ว มันอาจจะป่องๆหน่อยลูกค้าแต่ว่าเราก็มาไล่ลมตอนสุดท้าย พร้อมสายรัดด้วยนะครับ ลูกค้า พับลักษณะนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะมารีดลมกันนะครับ รีดลมก็ลักษณะนี้เราจะม้วนให้แบบว่า รีบที่สุดแบนที่สุดมันก็จะเก็บใส่ถุงง่ายๆที่สุดนะครับ จะลองให้ดู เนี่ยข้อดีของการที่เราเปิดประตูไว้ถ้าเราไม่เปิดประตูไว้นะครับการรีดลมอย่างเงี้ยจะใช้เวลานานมากนะครับ ถ้าเราเปิดประตูไว้นะมันก็จะลมออกง่ายนะครับอากาศมันก็จะออกง่าย ประมาณนี้ก็ได้ครับรีดรีดรีดให้มันแบนๆนะครับ แบนๆเข้าไว้นะครับ พอรีดได้ที่แล้วนะครับ ลูกค้า อันดับต่อไปที่เราจะทำคือเราต้องรัดมันไว้นะครับตัวนี้สำคัญเลย inner ถ้าไม่รัดมันจะเก็บแล้วมันไม่เล็กนะครับ ก็คือในชุดมันจะมีตัวแพ็คสายรัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็รัดมันไปเลย ในชุดมันจะให้มาแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้ามีเพิ่มยิ่งดีนะครับมันจะทำให้การเก็บของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ของเราจะเพิ่มในรอบถัดไปให้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว ก็ เดี๋ยวมาเอาเพิ่มที่ร้านได้นะครับ ทุกสาขาเลยอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เล็กละอันนี้ในส่วนของ inner นะครับ อันนี้ในส่วนของ inner ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเองเล็กแล้วนะครับ อันนี้ในส่วน inner เราก็วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาสอนพับ flysheet นะครับ ให้ลงถุงได้แบบเหมือนของใหม่ที่เขาพับมาเลยนะครับ ครับลูกค้าอันนี้ก็คือส่วนที่2นะครับ ของการเก็บเต็นท์ KIRA ก็คือ flysheet นะครับ เราจะโฟกัสตอนพับนะครับ มันก็พับไม่ยากเท่าไหร่ เราจะโฟกัสแค่ 4 จุดนะครับ ดังกราฟิกที่เราขึ้นให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ 4 จุดนี้ก็คือหูทั้ง 4 มุม 4 เสาของเต็นท์ KIRA นั่นเองครับ เหมือนภาพกราฟิกที่ผม mark จุดแดงไว้ให้อยู่ในภาพตอนนี้นะครับ หรือเราสังเกตง่ายๆก็คือนี่ 4 มุมเสาจุดสูงสุดของเต็นท์ KIRA ก็คือจะเป็นตัวนี้ ให้สังเกตจุดรับลมตัวนี้นะครับครับ วิธีพับก็ประมาณว่าให้เราจับ หูยึดลมนะครับ 4 มุมของเต็นท์นะครับ จับไว้อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้จับมานะครับ ประกบไว้นะครับ จับฝั่งซ้ายประกบกันนะครับ1คู่นะครับ จับฝั่งขวาประกบกันอีก1คู่นะครับ นี่เนี่ยครับก็คือจับ2ฝั่ง2มือแบบนี้นะครับมือหนึ่งฝั่งซ้าย2อัน แล้วมือหนึ่งฝั่งขวาอีก2อันประกบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถึงให้ตึงนะครับลูกค้าถึงตึงแบบนี้แล้วสะบัดเลยครับลูกค้า เริ่มเล็กแล้วใช่ไหม สะบัดเลยนะครับ แล้วก็วางกับพื้นให้เร็วที่สุดโอเค อันนี้ครับ หดมา1ครึ่งแล้วนะครับ คราวนี้เราจะพับง่ายแล้วนะครับลูกค้า จริงๆนะครับ วิธีวัด วิธีพับว่าจะใส่ถุงได้ไหมนะครับ เราเอาถุงมาวางด้วยทริคง่ายๆอีกอันนึงนะครับ คือ เราเอาถุงมาวางด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพื่อ เวลาพับเนี่ยเราจะได้วัดขนาดไปด้วยนะครับ ว่ามันใส่ได้ไหมแต่ว่าถ้าทำแบบนี้นะครับยังไงก็ใส่ได้ ลักษณะนี้นะครับ พับข้างมา1ครั้งนะครับ พับข้างไป2ครั้งนะครับ ให้มันเล็กที่สุดแล้วใส่ถุงได้นะ ลักษณะนี้เห็นไหมครับ ว่ามันเริ่มเล็กแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มตลบจากทางปลายก่อน เพราะว่าปลายเนี่ยมันจะมี พวกตัวแป๊กตะขอนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเกะกะเราแนะนำว่าให้เริ่มพับจากปลายก่อนเลย นะครับ เข้าจากปลายเข้าไปหาตรงนี้ พอพับปลายแล้วก็ ทบฝั่งนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับลูกค้า เล็กไหม เล็กเลยนะครับเล็กเลยเห็นไหมแค่นี้เองครับ วิธีพับ flysheet แค่นี้เองแล้วก็ใช้แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราต่อไปนี้ก็จะมารวมกัน อันนี้ inner ที่เราม้วนไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมคราวนี้เราจะมารวมกันใส่ถุงนะครับ นี่ ลักษณะนี้นะครับ วิธีของผมนะครับจะไม่ค่อยม้วน flysheet เข้าไปใน inner เท่าไหร่นะครับผมจะเอา flysheet เนี่ยเข้ามารองก่อน นี่ เข้ามาลองลักษณะนี้นะครับ คือเอาไปลองไว้ในถุงก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องไปม้วนนะครับ เสียเวลา จริงๆม้วนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาหน่อย แต่ผมไม่ม้วนนะครับ ผมก็เลย ลองไว้ก่อนเลย ในถุงแบบนี้นะครับ ทำเป็นเหมือน ตะกร้าผัก มีผักรองข้างล่างก่อนนะครับ ผักรองข้างล่างก่อน เหมือนหมูมะนาวแล้วกัน มีผักกาดมีกระหล่ำรองอยู่ข้างล่างก่อนครับ แบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้คือ flysheet ที่เราพับลักษณะ flysheet ที่เราพับไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เราเอามาลองจานก่อนนะครับ ในถุงนะ แล้วเราก็จะเอา inner มาใส่ นี่ แบบลักษณะนี้นะครับลูกค้า พอเรา inner มาใส่นะครับ อันนี้มันอาจจะมีลมอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็กดๆไปเดี๋ยวมันก็จะฟีบเองนะครับ นี่ แล้วก็เอาไอ้ flysheet ที่เราพับไว้ตอนแรกครับ ลูกค้า พยายามบีบมันนะครับ บีบมัน แล้วเราก็เอากระเป๋าเนี่ยรูดเลย นะครับ แบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้ เห็นไหมครับ ง่ายไหมไม่ต้องไปม้วนด้วย flysheet ไม่ต้องม้วนด้วยนะครับ แค่รองไว้เฉยๆ นี่เพราะถุงก็ทำค่อนข้างใหญ่นะ นี่เป็นไงครับรูดซิปแบบไม่มีติดเลย ก็คือพับเล็กนะครับ ถ้าเราพับใหญ่มันจะรูดไม่ได้ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับลูกค้า เนี่ยวิธีพับคีราแค่นี้เองนะครับ แค่เรารู้ทริคมันเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ไล่ลมสักนิดเห็นไหมครับ เหมือนของใหม่ผมเอากลับไปใส่กล่องเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วลูกค้า เป็นไงครับ วิธีเก็บคีรานะครับ ผมตอนนี้เต็นท์คีรานะครับ ก็มีจำหน่ายทุกสาขาของ Madfox แล้วนะครับ ถ้าใครอยากลองไปเก็บตามคลิปก็ไปซื้อมาลองใช้ดูก็ได้นะครับ เต็นท์ของเราการันตีนะครับ การประกันให้อีก 3 ปีด้วยนะครับ คลิปวิธีเก็บเต็นท์นะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าดูซิว่ามันจะง่ายไหมนะครับ วิธีของลูกค้าเป็นแบบหรือว่า ลูกค้ามีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้อีกก็เอามาลองแชร์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลูกค้าขอบคุณครับ